ครับสวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับคือว่าวันนี้ก็วุ่นวุ่นอยู่ทั้งวันนะครับทำรถนะครับคันนี้นะ ก็พี่เขามาทำดิสเบรคหลังนะครับเมื่อคลิก125ตัวนี้นะ ข้างหน้าใช้ Racing Boy นะครับปั๊ม Racing Boy ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะก็เจาะแบบนี้นะ อันนี้ ผมก็ใส่สายแต่งไปด้านหลังนะครับ นะนี่นะเพราะว่า จะมีพักหนึ่งล่าสุดเนี่ยนะ ใส่สาย อ่อนไปเนี่ยนะใส่สายยางไปเนี่ยมันรู้สึกว่า จะมีการรั่วนะครับการรั่ว การบวมนะครับอยู่ช่วงนี้แหละ ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะสายมันร้อนหรือว่ามันเป็นเพราะ สายมันไม่ดีนะครับผมก็เลยใส่สายแต่งนะท่อนล่างนะครับมันจะยาวอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ สายแต่งนะ เพราะว่าผมใส่2ท่อนเหมือนเดิมแต่ว่าท่อนกลางท่อนบนนะไม่เป็นไรนะมันจะเป็นเฉพาะท่อนเนี่ยท่อนที่อยู่ใกล้เครื่องเนี่ยนะครับผมก็เลยใส่สายแต่งแบบนี้นะครับให้นะอยู่เหมือนเดิมนะครับแน่นคงทนถาวรเหมือนเดิมแล้วก็ผมก็รับประกันให้เหมือนเดิมนะครับมีปัญหาอะไรก็มา แก้ไขได้นะครับถ้าหากว่าผมทำติดตั้งไปแล้วมีปัญหาเนี่ยผมยินดีที่จะ ทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับผมยินดีรับเคลมนะครับผมตามนั้นนะ ก็เนี่ยใส่สายแต่งให้พี่เขานะครับ แบบนี้นะสายเดิมนี่ก็จะใส่ด้านบนนะครับผม ใส่ช่วงด้านบนนั่นแหละนะ นี่ แล้วก็ล้อไม่ฝืดด้วยนะ นี่ตัวนี้ใช้เป็นปั๊มสูบเดียวนะครับใช้ปั๊มสูบเดียว เป็นเวฟ 125i นะครับนี่นะ แล้วก็ ใส่ spacer ด้วยนะครับใส่จานตรงนะครับ ใส่ปั๊มเวฟ 125i สีเทาแล้วก็ใส่จานเวฟ 125i ตัวล้อหน้านั่นแหละนะครับแล้วก็พี่เขาต้องการใส่ spacer นะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ spacer สีม่วงๆนี่แหละนะครับ เห็นมันอาจจะมืดหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีเราเห็นรอยเชื่อมชัดๆนะ นี่นะครับรอยเชื่อมเนี่ย ก็ไม่ได้ลบออกนะรอยเชื่อมเนี่ยผมก็เอา ขัดให้มันขาวเฉยๆนะครับเนี่ย ไม่มีฝืดนะครับไม่มีฝืดแน่นอนแล้วก็ ล้อลื่นแน่นอนนะครับ นะ เนี่ย มีบางท่านนะครับบางท่านเอาไป ใช้ไปประมาณสัก ปี2ปีเนี่ยนะปีหนึ่งก็ได้นะ พี่เขา ไม่ได้ใส่จาระบีตรงนี้นะครับนี่นะแล้วก็ ไม่ใช่คันนี้นะคันอื่นนะครับนะ บางคันนะเขาก็ พามันพอมันขยับไม่ได้ช่างทางอื่นเขาก็ไปเสริมแหวนตรงนี้นะบอกว่ามันปั๊มมันขยับอะไรไม่ได้เนี่ยนะ คือมันไม่ใช่ปัญหาในการ ไอจะต้องเป็นรองแหวนอะไรประมาณนั้นนะครับคือเราแค่ใส่จาระบีนะครับถ้าสมมติว่าเราถอดมาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยให้เราใส่จาระบีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ในรูเนี้ยมันจะมีรูอยู่นะครับ1อัน2อันมันจะมีรูอยู่นะครับแค่นี้เองนะครับ แค่นี้ก็ไม่เป็นอะไรแล้วใช้งานได้ตลอดแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รถคันนี้เป็นรถแบบค่อนข้างแนวสักหน่อยหนึ่งครับแนวนิดนึงนะครับเพราะว่าล้อหน้าจะเป็นสีเขียวล้อหลังจะเป็นสีส้มๆนะครับแบบนี้นะ โน่นอยู่ในบ้านก็จะมีรถอยู่3คันนะครับเวฟ125นะเสร็จไปแล้วนะครับ เหลือสีส้ม เวฟ125สีส้มยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าแอร์เบสสีส้มนะเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พี่เขามาจาก ลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าวเท่าไหร่นะพี่ลาดพร้าว9ลาดพร้าว86นะครับพี่เขาอยู่แถวแถวลาดพร้าว86นะครับ นะ เนี่ย ก็ประมาณเท่านี้นะครับยังไงก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม